เจเน็ตเขียวและสามีเด็ก ลาแล้วเมืองกรุง ขายใช้หนี้ เปิดหน้าสามีเด็กเจเน็ตเขียว ห่าง สิบสอง ปี เจเน็ตเขียวนักร้องนักแสดงสาวที่มุ่งมั่นทำงานหนักมาตลอด ทั้งงานร้องเพลง งานแสดงและงานอีเวนต์ต่างๆ รวมทั้งยังลงทุนทำรีสอร์ทที่เกาะช้างจังหวัดตราดด้วย แต่ดูเหมือนว่ากิจการที่เกาะช้างจะไม่ได้ราบรื่นนัก ทำให้นักร้องสาวต้องเป็นหนี้ เจเน็ตเขียวเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่าเป็นหนี้ตั้งแต่ทำรีสอร์ทที่เกาะช้าง ตอนนี้เหลือหนี้อีกประมาณ สาม ล้านบาท เบื้องต้นนำบ้านที่โคราชไปเข้าแบงก์ สามจุดห้า ล้านบาท แต่ก็ยังไม่หมด ตอนนี้ก็เตรียมขายบ้านที่อาศัยอยู่ปัจจุบัน ณ เมืองนนทบุรี โดยตั้งไว้ที่ เจ็ดจุดห้า ล้านบาท หากใครสนใจสามารถติดต่อมาได้ เพื่อนำเงินไปใช้หนี้ จากนั้นเงินที่เหลือเตรียมนำไปเปิดร้านกาแฟที่โคราช พร้อมตั้งใจย้ายกลับไปอยู่บ้านเกิดเช่นกัน โดยไม่อยากอยู่กทมแล้ว แต่ถ้ามีงานจะเดินทางเข้ามาทำ ส่วนหนึ่งอยากกลับไปอยู่ที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่ที่ตอนนี้อายุมากแล้วด้วย ตนเป็นแค่นักแสดงที่ไม่ใช่มีเงินเยอะ เท่ากับเจ้าของหนัง แต่มีผลพลอยได้ก็คือตอนนั้น ตนโด่งดังมากจึงมีงานจ้างติดต่อมาแบบไม่ขาดสาย จนสามารถมีเงินนำมาสร้างบ้านหลังใหญ่มากที่โคราช เพื่อให้แม่ได้อยู่ประมาณ หก ล้านบาท รวมถึงตนก็มีซื้อที่ไว้ด้วยประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ไร่ นอกจากนี้ก็ยังมีบ้านที่กรุงเทพอีก และได้พูดถึงแฟนหนุ่มว่า ใครจีบใคร เราอยากมีแฟนเป็นนักดนตรี เราเป็นนักร้อง ก็ไปเฝ้าเขาที่บ้าน เขาอยู่กับพี่สาวก็แลกเบอร์โทรศัพท์ คุยกัน ช่วงนั้นเราก็ถ่ายหนังอยู่ด้วย มีอะไรเขาก็จะแนะนำ แล้วก็ได้หันไปสอบถามทางแฟนหนุ่ม แล้วโดนพี่เขียวจีบเรารู้หรือเปล่า รุกหนักมากตอนนั้นเขาชอบให้ร้องเพลงให้ฟัง ค่ะ ร้องจนหลับคาโทรศัพท์ เขาร้องเพลงเก่าๆได้หมดเลย เขาจะดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่า คบกันมา สิบสาม ปีทำไมถึงไม่มีลูกหรือว่าไม่อยากมี มีเส้นแต่ไม่มีน้ำยาค่ะ เราก็อยากมีอยู่นะ ตอนแรกคิดจะไปขอเด็กมาเลี้ยง แต่พอดูจากตัวอย่างคุณพ่อคุณแม่ที่ไปขอเด็กมาเลี้ยง บั้นปลายชีวิตก็อยู่คนเดียวอยู่ดี เลยคิดว่า ไม่มีก็ไม่เป็นไร มันอาจจะแบบด้วย อีกอย่างเราทำงานตลอด ถามว่าอยากมีไหม แฟนหนุ่มก็บอกว่าผมยังไงก็ได้เพราะผมมีหลานเยอะอยู่แล้ว ทั้งคู่เคยถึงขั้นจะเลิกกัน เพราะเรื่องนี้ ใช่ค่ะ เขาบ่นให้เรารู้สึกมากกว่า เราก็โอเค เก็บของไปขายหมดเลย จริงๆของแบรนด์เนมไม่เท่าไหร่ แต่เขาหนักไปทางซื้อเยอะ ใบหนึ่งสี่ห้าหมื่น ซึ่งก็มีหลายใบแล้ว ก็มีบ้างที่เคยทำหาย ย้ายกลับไปทำอะไรที่โคราชบ้าง ก็ไปทำไร่สวนผสม ก็มีได้ทานกล้วยมะม่วง ข้าว หน่อไม้ กล้วยของเราหวานมากเลยค่ะ แล้วเราก็จะทำกล้วยตาก ชื่อไร่ว่าไร่อีเจ้ย มาจากหนังเรื่องแย้ม ก็มีไปเล่าให้พี่หม่ำฟังแล้วว่าจะนำชื่อหนังเรื่องนี้ไปตั้งเป็นชื่อไร่ ไม่คิดถึงกรุงเทพบ้างเหรอ ถ้ามีงานค่อยมาทำ อายุเยอะหน่อยเราก็อยากจะอยู่กับธรรมชาติ ตอนนี้ก็มีปลา ปลาก็เยอะหน่อย มีความสุขกับการใช้ชีวิตที่ไร่มากค่ะ วางเป้าหมายของการทำไร่ของทั้งสองคนไว้ว่ายังไงกันบ้าง ก็คือจริงจังเลยครับ จนเกษียณตัวไป ก็คิดว่าเราก็ยังคงจะอยู่ตรงนั้น ทั้งคู่ได้กล่าว